Orix Kaitan บริการจำหน่ายไก่ตัน Blox Fruits V4 tier 10 หรือไก่ตันผลต่างๆ และไก่ตัน fish หากสนใจกดลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้เลย เฮ้ย มีคนทำไปเยอะแยะแล้วนะ แต่ใครสน เพราะสิ่งที่ผมอยากเล่นคือ เป็นหลักเลย Dragonstorm นะครับ แบบว่า มันอยากเล่นน่ะ แบบปกติผมไม่อยากทำคอนเทนต์ซ้ำใครหรอกแต่ ไหนๆเล่นแล้วก็มันต้องมาเป็นเซตมังกรนะครับนะ ถึงผมจะหมายถึง เล่นแต่ Dragonstorm ก็เถอะ รอช้าอยู่ใยนะครับ ผมได้อัพ stat เป็นสายปืนเนี่ยเต็มเลย mastery เรียกได้ว่าตันทุกชิ้น ไป เราไปหาดีกว่าว่าในเวลาเกือบเที่ยงคืนนะครับณตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่ จะมีใครมาให้ผมยิงหรือเปล่านะครับ แต่งตัวยังกะตีมอนนันนะครับ นี่ล่าแย้กันเถอะ ไป let's go ฮู้ฮู้เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เข้ามาด้วยกันเปล่า ไม่รู้อ่ะผมไม่สนหรอก เฮ้เขาก็ไม่สนเหมือนกัน โดนอยู่ โดนอยู่ ก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาว่า มันก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดาว่า หรือเปล่า หรือยอดมนุษย์ บอกที อ้าว อ่า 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 โอเค เริ่มเข้าไม้เข้ามือแล้ว พอดีแบบ ต้องเก๊กๆหน่อย ยังกะอะไรนู่นนี่นั่นไม่ถูก ตรงนั้นใครอ่ะ วอนเท้า วอนไม้ วอนมือ เฮ้ย เขากำลังตีมอนอยู่ แบบนี้ต้องขัดขวางความสุข นะครับ นายจะทำไม่ได้ เลอะเทอะ ไม่ทำ ไม่ทำครับ ไม่ทำ ใครบอกให้ทำ อ้าว ใครเนี่ย เสือตัวนี้ดุนะ เสือตัวนี้ดุ แต่ล่อมาพื้นก่อน เพราะว่าเราจะกระโดดลง ปุ้ม แบบนี้ แล้วก็ยิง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  ปุ๊บ ปุ๊บ เรายิงครับ ไล่ไล่ไล่ เขาจะเข้ามา เราเปิดเผาใส่ เขาก็เปิด เขาเปิดอยู่แล้วด้วย ปึ๊บเขาจากไปตรงนู้นนะครับเราบินตาม โอเคเราได้ครับ เราอยากใส่กับนายอะ ลองพิมพ์ว่า PVP เอา รู้งาน คงคิดว่าผมอัพสายดาบเปล่าผลบากี้นายไม่มีค่านะเราปึ๊บโดนไปสักแผลหนึ่ง โอเคเขาอันนี้มาครับ เสียใจด้วยนะนาย เราไม่ได้เล่นสายปืนอะเอ้ยเราไม่ได้เล่นสายดาบ เราเล่นปืน บากี้อะไรเลอะเทอะผลเบลด ผลเบลดอะไรนายนั่นน่ะไม่รู้ด้วยหรอกเราไม่ได้เล่นดาบอะนาย sorry อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนจะมีเหตุใส่กันนะครับเหมือนจะมีเหตุใส่กัน ผมไปเปลี่ยนฝั่งแป๊บเหมือนเขาจะแบบเป็นฝั่งโจรใส่กัน เอ้ยพูดอะไรเนี่ยเหมือนเขาจะเป็นฝั่งทหารเรือใส่กันนะครับเดี๋ยวเรา ย้ายฝั่งแป๊บอยากจอยอยากแจม ลงมานี้ครับ แล้วเขาจะตามมาเพราะเขาคิดว่าเขาทำอะไรผมได้ แต่ไม่ได้หรอกบุ้มโอเคปุ๊บ แล้วเราก็ยัดลงพื้นแล้วก็ยิงปุ๊บปุ๊บปุ๊บ พร้อมกับไม่โดนไม่เป็นไรแต่เรามีนี่ปั๊บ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  ปั๊บ แล้วเราก็โป๊กไป ปุ๊บเราได้ครับปุ้มปิด damage อย่างสวยงามแล้วเราก็ใส่นี้ต่อ ยุ่งหรอ ลูกอียุ่งเหรอครับ ผมว่าเราสแปมเราแบบ เขาเรียกอะไรนะเราปั๊มบิ๊กมัมไปก่อนฟินิกมันน่ารำคาญ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปั๊มบิ๊กมัมไปก่อน เบาจังวะนาย ไม่โดนอ่ะ โอเคโดนอยู่ โอเคโดนอยู่ แต่นี่เขาไม่ยอมนะเนี่ย <laughs> ปุ้ม โอเค ปุ้ม ไม่รู้นะนาย แต่นายไม่รอดแล้ว บูมบู3-3 เย้ และตอนนี้ที่ผมอัดอยู่นะครับ ก็เป็นเวลาบ่ายโมงของอีกวัน ซึ่งผมตื่นมาผมก็อยากจะเปลี่ยนสายในการเล่นและ อย่างว่าตอนแรกเล่นปืน เรามาเล่นเป็นหอกกันดีกว่า นะโดยที่เราจะอัพเป็น stat เอาปึ๊บตัวเลขแป๊บนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ เราจะอัพเป็นดาบนะครับ ปึ๊บมีใครให้เราชงเชงอุ้ย อุ้ย แล้วเขาเป็นมังกรใหญ่ไง เอ้ยพระวัดกับแย้ เอาวะ เอามังกรจริงครับเรามังกรไม่จริง เราเก็บตกพระดีกว่า อะไรยังไงก็ช่างครับ เราขอเราได้ลัด แค่นั้นเป็นพอ อุ้ยเขาลงมาแปลงร่างนี่ว่า อุ้ยเละเลย อย่าครับเย้ ผมก็มังกรบ้านพี่ครับไปละ ดูมันบึ้มบ้ามดิครับทุกคน มันไล่ โป้งโอ้โห1,800พระเจ้าลด damage เวอร์ไปไหน กี่ชาติมันตุยผลที่ขี้โกงที่สุดในประวัติศาสตร์เนี่ยครับ ไม่รู้แหละผมไม่อยู่ละ ใครจะอยู่ก็อยู่แล้วแต่ อย่างกับเล่นมอนฮัน โอ้ดูดิ ผมว่ามันก็ต้องมีครับมันก็ต้องมีฝั่งฝันกันบ้าง เอาว่า อุ้ย ร่างเล็กแต่ damage ใหญ่ ต่อไปเดี๋ยวเขาก็น็อกเอง เอาดีเอาดี ปั๊บมันแล้วครับเริ่มมันแล้ว อย่างว่าพอมันเป็นสายดาบมันสแปมถี่กว่าแบบมันก็ไม่เชิงอ่ะผมเล่นปืนไม่เป็นเองมากกว่าผมว่า อุ๊ยแรงอยู่นะ ทำเป็นเล่น บูมมันละ เฮ้ยไอ้หนุ่มไปไหน อันนี้ อ้าวโดนอยู่นึกว่าไม่เปิด PVP ใจแป้วแล้วเนี่ยถ้าไม่เปิด อ้าว ม้วนม้วนลำ ลำ ลำครับ โป้ม ฮ่า เฮ้ยมันตื่นเป็นการตื่นมาที่มันมากครับผมตื่นเที่ยงตื่นบ่ายเข้าเกมอัดคลิปต่อเลย พระเจ้า มันสุด อะไรใครทำอะไรครับ ที่ไหนอย่างไร กูรอละ มังกรข้าง เห็นนะ ไปไหนอะเห็นนะ รออยู่ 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 <laughs> ร่างใหญ่มันแบบนี้นี่เองทุกคน ทีม รออยู่ โดน ไม่รู้ว่าคิวอะไรอะไรนะเอามันอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย เอามันอย่างเดียวละ <laughs> เอามันอย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะมีเพื่อนเลิฟมา คุยกันนะครับ ภาษามังกร แล้วคุณจะรู้หรือไม่ โอ้ย ผมว่ามันคุยกันไม่จบไม่สิ้นนะครับมังกรรุ่นใหญ่เนี่ย ว้า <laughs> ตัวนี้ต้องไอ้นี่มังกรรุ่นใหญ่มาครับนะ 28M ไปเราเปลี่ยนเซิร์ฟดีกว่านะครับเรามันมาภาคพอแล้ว เฮ้ยมีคนไหม ไอ้นี่เปิด PVP อ้าเปล่า ขอชิมหน่อยครับ อ้าวเปิดอยู่นี่ว่า เฮ้ยอันนั้นของเรานะนายอย่าแย่งนะ เฮ้ยไม่มีใครแย่งหรอกแต่เราไม่ได้เอง โอเคขอบคุณครับ อุ้ยเขาเอ้ยอันนี้เปิดแหละอย่างนี้แปลงร่างพร้อมบวก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บขอยัดขึ่มแป๊บนึง เฮ้ยโอเค เขาไม่ยอมแพ้หรอหรือเขายอม อ้าวยอมไม่ยอมไม่รู้คนนี้เขาแข่งผมละ ตุยไหมเนี่ย ไม่น่านะ เพราะว่ารู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าผมทำอย่างนี้ยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยมันฟินมันสะใจจริงๆ โอเค เฮ้ย เฮ้ย วู้ อ้าวมีมาเรื่อยๆเหรอ นี่มีมาเรื่อยๆนะเนี่ย มีมาเรื่อยๆมีมาเรื่อยๆ วู้มีมาเรื่อยๆว่ะ อันนี้มาอีกไหม เอ้ามาอีกเรื่อยๆจริง บูม บูมฮู้ มีอีกไหม มีอีกเปล่า มีอีกเปล่า ยืนมอบเลยเว้ย <laughs> เดี๋ยวหน้าอยากให้เล่นเซตอะไรบอกกันได้นะครับ เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เปิด ก่อนปิดวิดีโอมันก็มีสักศึกหนึ่งว่าเนาะ มีโดน จังหวะนี้รีบคว้าโอกาส หุ้ย โยนตุ้ม เละเลย อันนี้ก็จบวิดีโอจริงๆแล้วนะครับ ไป บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะครับ บอกผมด้วยนะครับว่าวิดีโอหน้าอยากให้เล่นเซตอะไรนะครับ อยากเล่นจริงๆ อยากเล่นจริงๆนะครับ เริ่มมันมือแล้วช่วงนี้จาก PvP ฮ่าฮ่าฮ่าไปละจ้า